ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 23 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 7 กับ 2 เจาะ 72 79 73 29 23 26 ชุด 3 ตัว 729 293 และ 936 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 6 เจาะ 26 22 24 62 64 63 ชุด 3 ตัว 262 624 และ 243 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า วิ่งรูด 6 กับ 8 เจาะ 68 60 67 80 87 83 ชุด 3 ตัว 680 807 และ 073 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 0 กับ 2 เจาะ 02 03 07 32 24 27 ชุด 3 ตัว 023 234 และ 347 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ